สวัสดีครับทุกคนนะผมหมอเย่นของ Yen Talk Channel นะครับ วันนี้ผมก็ตามสัญญานะ จะไปพาเพื่อนนะครับไปเที่ยวกันที่อิตาลีสวิตแล้วก็ ฝรั่งเศสนะครับ โดยใช้เซตนี้นะครับ ก็คือเจ้า EOS R50 นะครับ ไม้ Ulanzi นะก็ตัวใหม่ของ Seven Lime นะครับ ตอนนี้ผมใช้เลนส์ตัว 16 2.8 นะครับของ RF นะครับพอลองแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันกว้างกว่าเพราะมันเป็น 16 เนอะไอตัว kit เนี่ยมัน 18 พอเรา มองอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเต็มหน้าเลยไหมผมใช้เนี่ยมันจะ ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเซตเนี่ยกับการ vlog ทั้งหมดเนี่ยต่างประเทศจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากำลังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนอะกำลังบินไปที่อิตาลีแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อิตาลีเลยนะครับ go go ครับก็การไปครั้งนี้เราไป 3 ประเทศนะครับ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสนะครับ โดยผมจะทำ vlog โดยใช้ R50 นะ ร่วมกับเซตที่ผมบอกเนี่ยให้ดูนะครับ ให้เพื่อนดูกันเองว่าภาพและเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ โดยผมจะแบ่ง vlog เป็นทีละประเทศเนาะตัดกัน 3 ประเทศจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ แล้วก็ให้ดูกันเลยว่า ใช้ R50 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปสรุปอีกทีหนึ่งนะ หลังจากที่ลง vlog ครบแล้ว 3 ประเทศนะครับ ว่าสรุปเบื้องหลังการทำงานเป็นยังไงบ้าง workflow เป็นยังไง แล้วก็ดีไม่ดียังไงบ้างนะครับ เย้ตอนนี้เราอยู่
ถึงแล้ว
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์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 
ให้เห็นเด็ก
เด็กอยู่ไหนเด็กเด็ก ก็เรานั่งเครื่องบินนะมาจาก ดูไบ7 ชั่วโมงนะครับ ก็ลงตรงเวลาเลยนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ามหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะครับ ซึ่งคนเยอะมาก
เยอะ
ต่อคิวเข้าไปข้างในน่าจะเห็นไกด์บอกว่าน่าใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้เนาะ ก็
ตอนนี้เราอยู่แบบว่าห่างๆแถวอ่ะแล้วหัวแถวอยู่ไหนอะพี่นุ๊ก
เดี๋ยวอยู่นู่น นู่น ตอนนี้เราก็เข้ามาในมหาวิหาร เซนต์ปีเตอร์แล้วนะครับ ข้างในสวยมากจริงนะครับ สวยแบบ อลังการมากดูสิ คือเวลาเราดูYouTube หรือดู vlog ของคนอื่นเขาเนี่ย เราก็นึกไม่ออกนะว่ามันอลังการแค่ไหนนะครับ พอเราเข้ามาของจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันแบบมันสวยจริงๆนะ มันใหญ่เห็นในรูปมันแบบ สวยมากใหญ่โตอลังการนะ ถ้าใคร มาที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะยอมเสียเวลาต่อแถวสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะเข้ามาข้างในคุ้มจริงนะครับ แล้วก็มีรูปปั้นของไมเคิลแองเจโลนี่ข้างหลังนี้ นี่ไกลๆนู้นนะเห็นไหมฮะที่ไมเคิลแองเจโล ปั้นเอาไว้มือนะครับ แล้วก็เนี่ยภายในวิหารก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ใหญ่มากจริงๆนะ แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ คุ้มค่ากับการต่อแถวมานะครับ ครับเราก็มาอยู่กันที่โคลอสเซียมเอี่ยมเอี่ยมเอี่ยมแล้วนะครับ จากที่ โบสถ์เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อกี้นะครับเราก็นั่งรถมาอยู่ที่โคลอสเซียมแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วนะก็ยังแต่ยังมีแดดอยู่อากาศก็ประมาณสัก10 18 19 องศานะครับกำลังดีเลยนะครับโคลอสเซียมเนี่ยพอมาดูของจริงแล้วก็ใหญ่มากเลยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะต้องต่อคิวนานเห็นไหมฮะ ดูจากกล้องนี่แบบยังดูไม่ออกนะพอมาของจริงแล้วเอ้ยแม่งใหญ่จริงๆว่ะ ใหญ่มากเลยอย่างนี้นะครับ ถ่ายรูปสวยมากวันนี้พอหลังจากพอช่วงเย็นนะท้องฟ้าสวย ถ่ายรูปสวยนะวันนี้นะอันนี้เราเดินถ่ายรูปกันรอบๆนี้แหละครับผมไม่ได้เข้าไปข้างในตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บันไดสเปนเย่คนเยอะสฟายเลย เยอะเป็นหน่อเลยเยอะมากๆนะครับ ข้างหลังนะครับนี่นะฮะ ก็บันไดสเปนกับน้ำพุเทวีอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ตอนนี้เราเดินมาทางบันไดสเปนก่อนยังไม่ได้ไปที่น้ำพุเทวีนะ ที่นี่ก็คร่าวๆเป็นที่ที่หนุ่มสาวนัดพบกันนะตอนนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ คนเยอะมากดูดินักท่องเที่ยวทั้งคนอิตาเลียนเอง เยอะหมดเลยโอ้สุด โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
เขาให้เวลาถ่ายรูปแบบแป๊บเดียวมาก
แป๊บเดียว <laughs> มันมืดแล้วตอนนี้จริงๆจะ2 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วค่ะ
2 ทุ่มแล้วเนี่ยก็ยังสว่างอยู่นะแต่เดี๋ยวสักพักก็จะมืดแล้วแหละคนเยอะจริงๆ ก็ที่นี่มาถึงที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ คือน้ำพุเทวีนั่นเองนี่ ข้างหลังนะครับ คนเยอะมากนะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์แล้วก็พอดีวันจันทร์เป็นวันหยุดด้วยคือวันหยุดยาว3 วันนั่นเองนะทั้งนักท่องเที่ยวเอ่ยทั้งคนอิตาลีเอ่ยเขาก็มาเที่ยวกันนะครับ ดูสิดูคนให้ดูคน นะ น้ำพุเทวีนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ครับก็สรุปทัวร์สั้นๆของวันนี้นะครับ วันแรกนะครับ ก็พังนะครับ พังคือร่างพังนะเพราะว่าเราเดินทางกันมาเหนื่อยมากนะครับ เกือบ24 ชั่วโมงอ่ะได้นอน 2-3 ชั่วโมงบนเครื่องบิน ซึ่งมันก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ แล้วก็พอลงเครื่องบินปุ๊บเราก็ออกทัวร์เลยตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งยัน3 ทุ่มนะครับ คือตลอดเลยนะครับ สรุปได้กินข้าวตอน4 ทุ่มนะครับ ที่อิตาลีเวลาไทยเนี่ยเทียบกลับไปก็แบบตี 2ตี 3แล้วนะ ก็คือเหนื่อยมากนะครับ วันนี้ผมขอนอนก่อนละกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้แผนของเราจะไปที่หอเอนปิซ่านะครับ น่าจะ fresh ขึ้นนะ เราไปดูกันว่าจะเป็นไงบ้างในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอนอนก่อนนะครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับทุกคนตอนเช้านะครับ ก็เมื่อคืนขึ้นไปจัดกระเป๋านิดหน่อยเพราะว่าต้องเตรียมของเดินทางเลยนะ อาบน้ำหลับเป็นตายเลยนะครับ หลับ6 ชั่วโมงนะครับ ไม่ตื่นเลยนะครับอาหารเช้าวันนี้ก็เป็นอาหารเช้าโรงแรมสไตล์ยุโรปทั่วไปนะ ไข่ดาวไข่เจียวเบคอนครัวซองนะครับไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่
Morning ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้ววันที่2การเดินทางก็คงรู้แล้วนะว่าเรามาที่ได้ยังไง เมื่อวานสะบักสะบอมแค่ไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้ดีหน่อยตรงที
เหนื่อยมากเมื่อวาน่
เหมือน มีเวลาให้เยอะ เราจะอยู่ตรง
ค่ะ
หอเอนปิซ่าเนี่ยตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะตรงนี้ก็เป็นแบบจริงๆมันไม่ได้มีแต่หอเอนปิซ่านะก็มีวิหารอะไรต่างๆเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นเวิร์กเลยอะที่เขาไว้ทำพิธีอะไรกันในสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะมาถึงก็คือตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ค่ะ
คือไม่คิดว่าจะมาเยี่ยมสถานที่ที่แบบเห็นรูปตั้งแต่เด็กๆนะครับตรงนี้นะครับ แต่คนเยอะมาก คือวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะ เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดของชาวอิตาลีเขาด้วยนะครับ เยอะมาเต็มไปหมดเลยเยอะคนเยอะมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวชมหอเอนแล้วก็พื้นที่รอบๆกันนะครับไป ครับก็ตรงนี้ผมใช้ R6 Mark 2 นะครับ บวกกับเลนส์ 14-35 นะ FCL ในการ insert ภาพนะครับ จะเห็นว่าตอนแพนภาพเนี่ยจะมีขอบย้วยๆนะ ซึ่งมันเป็นลักษณะของเลนส์ ultra wide อยู่แล้วนะครับ แต่สังเกตว่าการกันสั่นเนี่ยดีกว่า R50 เยอะเลยนะครับ ในขนาดใช้มือถือถ่ายนะ เพราะว่า R6 มันมีกันสั่นใน body นะครับ แล้วเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยผมลืมใส่ muff กันลมนะครับทำให้เสียงลมเข้ามาเต็มๆเลยนะ ตรงนี้ก็เป็น point หนึ่งนะรอยเพื่อน vlog นะอย่าลืมใส่ muff กันลมไว้ด้วยนะครับ เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวนิสเย้เรามาแล้วที่ เมืองเวนิสเมืองแห่งคลองนะครับอิตาลี คนนี้ชอบมาก
ใช่ค่ะอยากนั่งเรือกอนโดล่ามาก
ใช่เราได้นั่งเรือกันแล้วด้วยนะตอน เดี๋ยวเราจะไปให้ดูนะว่าเราจะไปกันยังไงนะครับ นี่เป็นจัตุรัสเซนต์มาโคหรือเซนต์มาร์กนะครับ ข้างหลังเรานี่เองเป็นสัญลักษณ์เลยนะ มีพระราชวังแล้วก็มีหอคอยสูงๆนั่นนะครับ ที่ ถ้าใครดู Spider-Man No Way Home เนี่ยไอหอคอยเนี่ยที่ Spider-Man จะมาทำถล่มนะครับ ผมได้มาถึงจุดที่แบบ เป็นจุดเช็คอินแล้วนะครับ ของจัตุรัสตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้านี่นี่เองนี่เป็น solution ที่ผมใช้ในการเดินทางวันนี้นะครับ กล้องที่ผมถ่ายอยู่นี่คือกล้อง EOS R50 นะครับ ติดกับไม้ Ulanzi ยาวๆนะครับ อย่างที่เคยรีวิวไปนะ แล้วก็ ไมค์หัวกล้องเป็นไมค์เซเว่นลามนะครับ แล้วก็จะเห็นอันนี้ อันนี้เป็น GoPro เห็นไหมผมติดหน้าอกไว้ตรงนี้ กดอัดไปเรื่อยๆเลยถ่าย เดินเจอแล้วก็ถ่ายถ่ายตัด footage ชัดมั่งไม่ชัดมั่งเบี้ยวบ้างเอียวบ้างไม่เป็นไร แล้วก็เอา footage ที่ใช้ได้มาถ่ายนะครับ แล้วก็มีกล้องอันนี้ R6 Mark 2นี่ครับ ไว้ถ่ายรูปนะครับนี่ติดกับเลนส์24-70 เดี๋ยวก็สลับกับตัว 14-35 นะครับ เพื่อจะเอามา ใช้ถ่ายพวก landscape หรือถ่ายกว้างๆเลนส์วายนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้ถ่ายกับครอบครัวของมันเองตรงนี้นี่เองนะครับ นี่อยู่ที่จัตุรัสเซนต์มาร์กนะครับ ที่เวนิสนะครับ เมื่อกี้เราไปนั่งเรือกอนโดล่ามาแล้ว โดยใช้ไอตัว GoPro เนี่ยติดที่หน้าอกนะ เดี๋ยวผมจะลองตัด footage ให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็เนี่ย solution ที่ผมพกติดตัวตลอดนะกระเป๋าข้างหลังนี่ เห็นไหมกระเป๋าเทนบะนะครับ ใส่กล้องใส่ทุกอย่างที่มันเห็นเนี่ยได้เกือบหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าพอใส่ทั้งเต็มหมดเลยเนี่ยกล้อง R50 มันใส่ไม่ได้ต้องสลับใส่กับตัว กล้องตัวนี้ แต่ว่าผมก็ฝาก R50 ไว้กับแฟนผมได้นะครับ เพราะว่ากล้องมันเล็กมาก เล็กเบานิดเดียวเองไมค์ติดหัวกล้องเล็กๆนะเอาใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับเนี่ยส่วน solution นี้ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยใช้แต่กับไม้เซลฟี่ยืดยาวๆเลนส์16 28 16 f 2.8 ของตัว RF นะครับ ได้มาแบบนี้ นี่ใส่เสื้อกั๊กมาดูเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวจีนเลยนะครับ <laughs> ใส่มาเป็นนักท่องเที่ยวจีนหรือไม่ดูเป็นแบบเป็นช่างภาพมาทำงานนะครับ ไม่ทำงานมาเที่ยวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวไปเดินเล่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากกัน ครับ ตรงนี้ก็ เป็นซอยละลายซับนะครับของที่เวนิสนะครับ ก็จะมีแบรนด์เนมเต็มไปหมดเลยนะครับ หน้าเราคือ Dior นะ แล้วก็มี Chanel มีหลุยส์วิตตองนี่ให้ดูข้างหลัง นี่อันนี้ Hermes นี่ Dior ข้างหลังนะครับ
ให้แม่ลงก่อนเหรอ พี่ แล้วเดี๋ยวค่อยผัด
ค่อยผัด
เดี๋ยวค่อยผัดกันนั่งตรงนี้มาพี่มาดิเดี๋ยวพี่มาตรงนี้เดี๋ยวผัดกันถ่ายรูป
จะได้สมดุล ตอนนี้ที่เรือกอนโดล่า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 แล้ว นี่แม่อยู่นี่
เห็นคนพายมา
ตรงนั้น ยืดไปอีก
แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าอยากมามาก
ภาพที่เห็นเนี่ยก็ใช้กล้อง GoPro 9 นะครับ ติดหน้าอกนะครับ แต่ผมเร่งความเร็ว footage ให้มันเร็วขึ้นนะ จะได้ไม่ช้านะครับ ก็ถือเป็น solution ที่ดีเลย เพราะว่าถ้าเราใช้ไม้เซลฟี่ยาวๆ ติดกับกล้อง R50 เนี่ย ดีไม่ดีกล้องตกน้ำนะครับ หรือบางทีคนถ่ายก็อาจจะตกน้ำซะเองนะฮะ การใช้ GoPro นี่ก็เป็นทางออกที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ค่าโดยสารอยู่ที่ ลำละ 120 ยูโรนะครับ ก็ประมาณสัก 4,000 กว่าๆนะ ต่อลำนะ นั่งได้ 5 คนนะครับ maximum นะครับ คุณจะนั่งคนเดียวก็ได้นะครับ 120 ยูโรนะ นี่คือเรือกอนโดล่าเห็นไหม ที่อิตาลีที่เวนิสของแท้นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นล่องไปตามเรือลำเล็กๆใช้เวลาพายเนี่ยประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ประมาณนี้ around 30 minutes ก็ไปตามทางล่องแม่น้ำเขาเรียกคลองดีกว่านะ นี่ก็จะมีร้านรวงข้างๆให้เห็นนี่นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นคืนวันที่ 3 นะครับ วันนี้เรามานอนกันที่สวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองลูกาโน่นะครับ เราข้ามจากอิตาลีมาแล้วแล้วมาจากเวนิสใช่ไหมเรานั่งรถมา 4 ชั่วโมง แล้วก็มาที่ลูกาโน่นะครับ เพื่อจะมานอนจริง ๆ แล้ววันนี้ตามแผนต้องไปเที่ยวเมืองลูกาโน่ แต่ว่าเรามาถึงเนี่ยฝนมันตกนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็ครึ้มๆมัวๆไกด์เนี่ยเขากลัวว่าถ่ายรูปไม่สวยก็เลยว่าโอเค แล้วมันจะตอนเนี้ยเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วทุ่ม 15แล้วนะครับ ก็ทำให้มันอาจจะดูไม่สวยก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้แทนดีกว่าพรุ่งนี้อากาศดีนะครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้เลยนะครับ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ทริปอิตาลีเราจบไปแล้ว วันนี้เราเมื่อคืนเรามาถึงสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมที่ผมถ่ายให้ดูนอกโรงแรมเนอะยังไงเราขอปิดคลิปอิตาลีก่อนนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปสวิตเซอร์แลนด์เราก็จะตัดในคลิปหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ยังไงท่านเพื่อนติดตามดูต่อคลิปสวิตเซอร์แลนด์ดูต่อได้นะครับ คลิปอิตาลีขอจบเพียงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปสวิตเซอร์แลนด์ในคลิปหน้านะครับอันนี้ไปก่อน บ๊ายบายอิตาลี